สวัสดีครับทุกคนกับคลิปซีรีส์ตกปลา EP 25 นะครับ เย้วันนี้เดี๋ยวจะพาไปทำ เปิดประตู อะไรนะแอตแลนติกครับทุกคนไปดูกัน อันนี้มันต้องเปิดคันโยก3อันเนาะใช่ไหมวีเค
ตอนนี้นิวอยู่ไหนอ่ะนิว
ตอนนี้เราอยู่แกลีฟนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ไปเลย เดี๋ยววีเครอที่นั่นแหละเดี๋ยวเราไป <coughs> และไม่ใช่ว่าแอตแลนติกเราต้องไปทิ้งนะเราต้องไปทิ้งระเบิดตรงข้างล่างนะครับ วีเคอยู่ไหนอะนี่เหรอ นี่ใช่ไหม
นิวอยู่ตรงไหน
วีเคอยู่ไหนอะ
แล้วอยู่ตรง อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไหนอะ อ๋อเนี่ยเดี๋ยววีเคสวมชุดให้พร้อมมาเดี๋ยวเราพาลงไปด้วย
โอเคโอเค ไปลงเลยไหม
แป๊บนึงนะเราขอใส่ก่อน แล้วเราก็ลงไปกัน แล้วเราก็ต้องลงไปตรงนี้นะครับประตูไป อันนี้ผู้เล่นใหม่ข้าไม่รู้นะอันนี้สอนได้เลย แล้วก็ต้องเปิด TNT วางโอ้ดี ตรงนี้
มาที่นี่เลย ไอ้ดีทีนิวเราคิดว่าน่าจะตายนะ ที
ดี
อ๋อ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 
แล้วก็เปิดปั๊มต่อปั๊มตรง ENT นี่แล้วก็เปิดอะไรนะเปิดของ
ลงข้างล่าง
แอตแลนติก ต้องลงข้างล่างโอ้โหมือตื่นบากไม่มีระเบิดใช่ไหมวีเค
นี่
เอ้ยนี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยทางเข้าง่ายมากเลย
อันนี้ไม่ใช่ทางเข้า
เอ้ยนี่ไงหัวใจซุด
ต้องเอา
แล้วเราต้องเก็บใช่ไหม
ต้องการต้องเอา นี่ได้ยัง
นี่ไงคาร์ดออฟซุดเว้ย
ลองเล่นต้องกดครั้งหนึ่งต้องกดครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันไปข้างบนเหรอ
ครับ เอาไม่ต้องไปทางนี้ต้องไปทาง
ใช่ไหมพี่เค
ใครต้องขึ้นทางนี้ต้องขึ้นตาม
เนี่ยมันขึ้นข้างบนเลยแปลว่า <coughs> เราต้องแบบไปต่อ อยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่เราขึ้นเลย ไหนอะไปไหนต่อ
อ้าว อ้าวทางตันปะเนี่ย
เออเออ
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เออสรุปบอกกันเอง
อ้าวอ๋อ มันไอ้นี่อะไรอ้าวตายแล้ว น่าจะต้องฆ่าตัวตายอ่ะนิว
อ้าว
เพราะว่ามี ประตูมันปิดอ่ะ
อ้าวแล้วหัวใจซุดมันอยู่หรือเปล่า
น่าจะต้อง ถอดเกียร์ออกหรือต้องฆ่าตัวตายอ่ะ น่าจะต้อง reset
ลองดูก่อน
แค่ปล่อย ให้นี่แล้วเราก็ตาย
เราพยายามอยู่แบบนี้
มันต้องทำต้อง
ผักยังไงเนี่ยแบบนี้
เนี่ยแค่ถอดไอ้นั่นอ่ะถอดไอ้นั่นเดียว
ถอดอะไร
ถอดชุดดำน้ำ
จะได้ตายเหรอ
ถอดชุดดำน้ำสักพักหนึ่งมันก็ตาย
อ้าว <laughs> ดีวิธีตายอย่างง่ายๆลาก่อนนะครับ Let's go จนขยับครับ in my sword ตายแล้วครับ
อันนี้นิวถึงไหนแล้ว
เฮ้ยสรุปได้อยู่ยังมีอยู่ โอเคเราไม่สนตังค์แล้วกันแล้วเราต้องไปตรงไหนอะแล้วเราต้องไปเกาะนั้นใช่ไหม
ขึ้นมาแกนี้นิวต้องฆ่านิวต้องให้ตายก่อนต้องตายถึงจะไป
ตายแล้วมาไม่เป็นไรเราเสียมันต้องตายแล้วทุกคนเพราะว่ามันปิดใช่ไหมวีเคเป็นประตูปิด
แต่มันปิด
<coughs> แล้วเราก็ต้องตามอันนี้ไปตามหัวใจของซุดไปมันจะเจอ แล้วมันจะแบบเป็นแบบเนี่ยแสงมันจะมีแสงออกมาเราต้องตามมันไป แล้วเราก็ต้องไปไว้ตรงนู้นเหรอ
ต้องขึ้นมาข้างบนแกนี้
เฮ้ย
นี่เข้าได้แล้ว
เฮ้ย สุดยอด เอ้ย วีเคแปลว่าถ้าเราอยากมาตรงนี้เราก็ต้องเปิดแบบนั้นทุกครั้งใช่ไหม
มันมีคนเนี่ยนิวมันตรงเนี้ยถ้านิวอยากจะเกิดที่ทุกครั้งนะ
มันดีไหมเบ็ดเนี้ยล้านหนึ่งแชมเปี้ยนรถ
มีคน เนี่ยเรียกคนเขียวเนี่ยมันจะเกิดที่นี่ทุกครั้งเลย
<coughs> มา ไหนที่นี่มันชื่อว่าอะไรไป มันชื่ออะไรแอตแลนติกนี่ไงว้าวมันมี
ตอนนี้ปลาไม่ได้
วีเคมันมีหลายปลาเลยอ่ะ
ตอนนี้น่าจะยังตกปลาไม่ได้นะเพราะมันยังเนี่ยเรามาตกมาดู
ทำไมอ่ะ ตกได้หรือเปล่า
น่าจะยังตกไม่ได้ตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นปลา
เอามันก็ตกได้ไม่ใช่เหรอ แล้วมันขายยังไงอ่ะ
มันได้มันตอนนี้ยังเป็นปลาธรรมดาธรรมดาอยู่มันยังไม่ได้ นี่มันจะได้แค่ปลาธรรมดาธรรมดา
สรุปภารกิจที่ไปเกาะแอตแลนติกก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคน เย้ ดีใจ เหนื่อยเกิน <laughs> อันนี้หมดนะครับ sorry นะอะไร แล้วเราทำไงถึงเราจะไปได้ เราถึงจะตกปลาดีได้
เราจะลอง
เฮ้ย
มันน่าจะปลาไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
มันเอาลองไม่ลองลง
คืออะไรอ่ะ
อยากลองกระโดดดู อ้าวมีอะไร
เอ้ย มีอีกที่โอ้ มีอีกที่ ว้าว Two part to a code celebrate quick
ตรงนี้เลย
ทำอะไรอ่ะ46 วิอะไรอ่ะ ไอ
ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราฝั่งนี้ใช่ไหม
โอ้มันต้องแข่งเหรอมาแล้วมันทำไงอ่ะเนี่ย A E I O U เหรอ โอ้ เอาอะไรอ่ะ
เหมือน
You will start now คืออะไร คืออะไร BK
มันน่าจะเหมือน Squid Game
โอ้ ยากเลย อะไรวะเนี่ย ยากอ่ะ มันจะยิ่งยากกว่าเดิมอีกโอ้
นะ มันน่าจะเหมือน
น่าจะ
Squid Game นะ
ไม่ได้ภารกิจไม่สำเร็จ เอ้า
อ้าว
เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้
Have 5 minutes
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นนี่ไปฝั่งนู้นลองฝั่งนี้
มาสู้ๆวีเก
ฝั่งนี้เหมือน Squid Game นะ
โอ้โหเราเครียดเลยเอา
มี 5 ทีมี5
เฮ้ย
ทีได้อยู่มี5 ทีให้
โอ้โหมันฆ่าเรารัวๆเลย นี่ไงเราหลบไง เราเล่นเป็นอ่ะเนี่ยมาดิ ขอตั้งสติก่อนนะครับทุกคน
ขวา
โอ้มันยาก มันเปิดทุกครั้งเลยอ่ะ
ขวาขวา ขวาขวาซ้ายขวาขวาขวา
วีเคลองเปลี่ยนกันไหมอ่ะเราเริ่มไม่รู้ชัวร์แล้วอ่ะเริ่มยากแล้ว
ดูนะ
แต่เดี๋ยวเราลองดูอ่ะมันไม่ยากหรอก
ขวา ซ้าย
โอ้ยโดนเฉยเลยโอ้ย
นิ้วข้างหลัง4094ข้างหลัง4094
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้เราไปฝั่งนี้ข้างหลัง4094 4094จำไม่ 4094
อะไร 4094อ่ะ มันเป็นโค้ดเหรอ
มันเป็นโค้ดข้างหลัง
วีเคหยุดก่อนอย่าขยับ หยุดนะหยุด
นิ่งไว้
เออนิ่งไว้
นิ่งไว้
เออนิ่งไว้
นิ่งไว้
<laughs> เพื่อสีไปกับดวง ดี ดีดีพี่น้องดี ไม่นึกว่ามันจะมีมินิเกมนะเนี่ยที่เนี่ย
อ้าวเรา
เอาโดนกันเลยเอาลืมนึกว่ามัน
เหลือแค่4090 4094 4094ข้างหลัง4094
อะไรนะ4094อะไร เอ้ยโดนเฉยเลย โอ้โดนสองรอบเลยเหรอ
ข้างหลัง4094
โอเครอด2 นาทีวีเกสู้ๆวีเกสู้ๆ <coughs> รอดอยู่รอดอยู่ นี่รอดอยู่โอเค นี่รอดอยู่
ข้างหลัง4094
วีเคสู้ๆอย่าตาย
เขาคืออะไรเขาคืออะไรเรามองคนไม่ทันเรามองคนไม่ทัน
อันนี้ วีเคเอาใหม่เอาใหม่เร็วๆ อันนี้เรายอมตายแล้วเนี่ย
เอาเรามาต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ใหม่ข้างหลัง4094แต่เรามองคนไม่ทัน
โถ่เอ้ย เออหยุดอยู่ แกตกปลามืออาชีพมาต้องมาเล่นสควิดเกม โอ้มันเล่นยากอ่ะเฮ้ยมีเครอดได้ไงอ่ะ
เราเก่งเกมไงเราเป็น4 4 5 6เลยเราเป็น4
เราสี่สี่